สวัสดียูสเบตนะฮะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอของซาต้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยซาต้าจะมาคุยเรื่อง Warframe ไว้อยู่สเบต อันนี้เนี่ยเป็นวิดีโอ yappology นะฮะนะครับผมที่ซาต้าจะได้คุยเรื่องกับ Warframe สักที เพราะว่าไอ้เกมนี้เนี่ยนะ ซาต้าจริงๆแล้วอยู่กับมันมานานหลายปีมากนะฮะยูสเบตซาต้าอยู่กับ Warframe มาเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยที่มันยังขาย Excalibur เป็นFounders Pack อยู่ เพราะว่าซาต้ารู้จักมันตั้งแต่ตอนที่เกมเพิ่งจะเปิดใหม่ๆเลย คือแบบ Account ซาต้าเนี่ยเป็น Account ที่เก่ามาก เป็นแบบ Legacy Account เลย แต่แค่ว่าตัวซาต้าเองเนี่ยยังไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นกับมันมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าในช่วงเวลาช่วงนี้เนี่ยที่ซาต้ากำลังติวสอบอยู่ แล้วก็มีเรื่องให้ เขาเรียกว่าต้องให้สมองมันพัก แล้วก็ทำการ background processing ข้อมูลค่อนข้างเยอะเนี่ย ซาต้าก็เลยได้ใช้เวลากับเกมนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ถึงระดับที่ซาต้าคิดว่า ซาต้าสามารถที่จะคุยเรื่องเกี่ยวกับเกมนี้ได้แล้วนะฮะในจังหวะนี้นะฮะยูสเบตเพราะฉะนั้นเนี่ย yappology ของวันนี้นะฮะซาต้าก็เลยจะมาคุยเกี่ยวกับ Warframe หลังจากที่เล่นเกมนี้มาแล้วนะฮะเป็นเวลาเกือบ ไม่สิ เกิน 10 ปีแล้ว โอ้โห สภาพเดียวกับพอๆกับ Guild Wars 2นะฮะยูสเบต คือปัญหาแรกๆที่ซาต้าเจอกับเกมนี้เนี่ยคือเรื่องของแน่นอนนะฮะการที่จะต้องจ่ายแพลตินัมเพื่อข้ามเวลาของเกมไปถูกไหมคือ ยูเซอร์ต้องเข้าใจว่าตัวซาต้าเองเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยซาต้าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเวลาเกมมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือซาต้าชอบเวลาเราได้ของใหม่ในเกมถูกไหมเราอยากได้ progression อยากเห็นตัวละครเราเก่งขึ้น อยากเห็นของมันดีขึ้นถูกไหมทีนี้พอเล่นไปสักพักหนึ่งเงี้ยใช่ไหมแล้วเราต้องมาโดน time gate อย่างเงี้ยซาต้าเป็นคนที่มีปัญหากับการโดน time gate พอสมควร แต่ว่า พอซาต้าได้ไปอ่านโพสต์โพสต์หนึ่งนะฮะที่เขาคุยเรื่องการ time gate ของ Warframe เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ย การ time gate ของ Warframe เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราจะไม่ได้เล่นเกมอะนะมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถปล่อยให้ของที่เราฟาร์มมาเนี่ยมัน bake ไปเรื่อยๆในเกม โดยที่เราไม่ต้องคิดมากแล้วเดี๋ยวพอตอนเช้าพอเราไปออกไปทำงานเรากลับมาอย่างเงี้ยเรากลับมาเดี๋ยวของมันก็พร้อมแล้วเราก็ค่อยเอาไปฟาร์มเอาไปเวลต่อใช่ไหมซึ่งซาต้าเพิ่งจะเข้าใจว่าอ๋อปัญหาที่ซาต้ามีเกี่ยวกับ Warframe เนี่ย มันก็เป็นปัญหาเดียวกันที่ซาต้าเจอใน Guild Wars 2เหมือนกัน ก็คือใน Guild Wars 2หรือว่าใน Warframe เนี่ยมันเจอปัญหาเดียวกันตรงที่ว่า มันเป็นเกมที่มีระบบเยอะมากเลยใช่ไหมระบบมันเยอะระบบมันกว้างมาก แล้วไปไปมาๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความที่เขาเรียก progression ของเกมเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันค่อนข้างจะเป็นเกมที่เราแบบเล่นแบบชิลๆอ่ะ มันเป็นอย่างที่คนเขาบอกว่าเราจะเล่นส่วนมากเล่นเป็นสไตล์ MMO พอเรา เล่นทุกอย่างครบแล้วพอเราฟาร์มทุกอย่างครบหมดแล้วได้ตัวละคร Prime ที่เราต้องการแล้วแต่สักพัก1เดือน2เดือนแล้วก็ค่อยกลับมา แล้วก็มาตอน Prime Resurgence หรือว่ามาตอนที่มันมีคอนเทนต์อย่างอื่นให้เราทำอะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นเกมที่เราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงจุดๆหนึ่งอ่ะมันจะมีความตันในค่าพลังของตัวละคร มันจะมีmaximum อยู่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วตัวละครเราเข้าสู่maximum ตรงนั้น มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็จะไม่สามารถไปตันกว่านี้แล้วพอมันเลยถึงจุดจุดนั้นไปแล้วเงี้ยเกมก็จะเป็นกึ่งกึ่ง sandbox แล้วที่เราจะเอา Helminth มา subsume พวกก็คือ subsume ก็คือการเอาWarframe ของเก่าเงี้ยของเราเงี้ยมาปลดล็อก skill อื่นที่เราจะสามารถใส่ลงไปใน Warframe ตัวอื่นได้อย่างเงี้ยทำให้เราสามารถที่จะ build Warframe ให้มันเป็นในสไตล์ของเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันต่างกับตัว Guild Wars 2 ตรงที่ว่ามันมี power scaling เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของเกมก็คือ ยิ่งเราเล่นตัวละครไปเนี่ย ตัวละครเราเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่แบบการันตีแน่ๆว่าจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบพอเอาตัวละครเวลตันเงี้ยลงมาเล่นในตัวละครเวลต่ำๆอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ในด่านเวลต่ำๆอย่างเงี้ยไอตัวมอนก็จะคือแตกสลายกลายเป็นขี้เลยนะฮะยูสเบตแต่ว่า มันก็ยังเป็น Account Wide Progression อยู่ดี เพราะว่าไอ้พวก mod ที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับตัวละคร End Game อย่างเงี้ยมันก็สามารถเอาไปใส่ใน Warframe ตัวใหม่ที่เราเอามาใช้ได้ทำให้เรารู้สึกกับว่าเราได้ใช้ตัว Account Wide Progression ก็คือพวก mod กับพวกอาวุธได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือจุดที่มันแตกต่างกับ Guild Wars 2ในความรู้สึกของซาต้านะคือ Guild Wars 2เนี่ย มันจะต้องเป็นแบบทำ Legendary Weapon แล้วมันถึงจะทำให้ตัวเกมเนี่ยมันได้รู้สึกถึงความเป็น Account Wide อะความเป็น Quality of Life อะแต่ว่าในตัวของตัว Guild Wars 2 เองเนี่ย ไอตัวส่วนที่มันทำให้ตัวละครมันโกงเนี่ย ไอพวก mod ไอพวกอาวุธอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ใน Account เดียว แล้วเราก็แค่เอา Warframe ตัวอื่นมาใส่ แล้วเราก็สลับ mod ตัวนี้ยัดลงไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนจะฟาร์มเยอะ แต่จริงๆ แล้วเกมนี้มันไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้นในความรู้สึกของซาต้านะ อย่างน้อยก็คือในช่วงเริ่มต้นอ่ะมันฟาร์มเยอะมาก แต่ในช่วงท้ายเกมเนี่ยซาต้ารู้สึกว่าอาการในการที่จะต้องฟาร์มเนี่ยมันค่อนข้างจะ drop ลงแบบตอนต้นเกมเนี้ยมันแบบมันจะมีคอนเทนต์เยอะมีระบบเยอะใช่ไหมมันก็จะขึ้นสูงอย่างงี้กราฟสิ่งที่จะต้องทำของที่จะต้องฟาร์ม พอเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะแบบตกลงมาเหลือประมาณนี้ แล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็น plateau ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะค่อยๆแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แล้วก็ในแบบเดียวกันกับ Guild Wars 2 ก็คือมันเป็นเกมที่เราสามารถที่จะเอา Premium Currency ในเกมเนี่ยมาเทรดกันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันเทรด Currency โดยการให้ผู้เล่นเทรดกันเอง ซึ่งมันจะแตกต่าง Guild Wars 2 ตรงที่ว่ามัน trade กับตัว Arena Net เอง แต่ว่าอันนี้คือ trade กับผู้เล่น ซึ่งพอมัน trade กับผู้เล่นเองนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันทำให้มันมี player driven economy ใช่ไหมซึ่งไอ้ player driven economy ตรงนี้เนี่ย มันทำให้มันมี player retention สูงกว่า Guild Wars 2 อันนี้คือสิ่งที่ซาต้าได้เห็นชัดเจนเลย อ๋อ นี่คือแบบที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ย คนที่ไม่อยากจะฟาร์ม คุณก็เขาเรียกนะ เอาแพลตินัมมาหรือว่าคนที่คุณแบบฟาร์มพวกไอ้อะไรนะกระหล่ำปีเขาเรียกว่า relic นะ พอเราฟาร์ม relic แล้ว คนที่มีเวลาก็ฟาร์ม relic เอา relic ไปขาย คนที่ไม่มีเวลาก็เอาแพลตินัมไปซื้อ relic มาเอา relic มาเปิดเพื่อมาฟาร์มของตัวเองเอามาเล่นเองอะไรอย่างเงี้ย คือ มัน ค่อนข้างจะลงตัวดีในความรู้สึกของซาต้านะ แล้วก็ด้วยความที่เกมมันเป็นเกมที่เขาเรียกว่า action อ่ะ มันเป็นเกม action ใช่ไหมเป็น action แบบ pure action จริงๆเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออเนอะมันก็จะมีความแบบ มันรู้สึกมัน engage มากกว่า Guild Wars 2 หน่อยหนึ่งที่เทียบกับ Guild Wars 2 เพราะว่ามันเป็นเกมแบบเดียว มันเป็นเกมสไตล์เดียวกันไง คือมันเป็นเกมที่ มัน chill อ่ะ มันเป็นเกม chill ๆอ่ะ มันไม่ใช่เกมที่เราแบบต้องแบบวิ่งตามมันตามเนื้อเรื่องไหมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนอื่นในช่วงของ end game อย่างเงี้ยมันก็เป็นคอนเทนต์แบบ ไม่กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ในความรู้สึกของซาต้านะ มันก็แต่มันมี choice ให้เลือกกับคนที่ชอบเล่น Railjack ก็จะเล่นแต่ Railjack ไปเลย คนที่ชอบเล่นใน PVP ไม่ค่อยมีใครเล่น PVP เกมนี้ ก็จะเล่น PVP ไป คนที่ชอบเล่น Archwing ก็ไปเล่น Archwing คนออก Open World วันๆก็วิ่งแต่ Open World อย่างเดียว คือมันแบบ มันเป็นแบบเดียวกันอะคือมันเป็นเกมที่แบบ เป็นเกมสำหรับคนที่ทำงาน ถ้าพูดอย่างนั้นดีกว่า เป็น MMORPG สำหรับคนที่ทำงาน เหมือน Guild Wars 2 ตรงที่ว่าทำงานกลับมาแล้วมันเหนื่อยแล้วก็อยากเล่นแค่อันเนี้ยไม่ได้อยากเล่นอย่างอื่นนะไม่อยากทำ daily อันอื่นก็ทำแค่อันนี้อันเดียวอะไรเงี้ยเกมนี้ก็เป็นแบบเดียวกันก็คือว่าคุณแบบไปทำงานใช่ไหมวันนี้เล่นเกมได้ 3 ชั่วโมงกลับมาก็ฟาร์มสัก 3 ชั่วโมงฟาร์มเสร็จปุ๊บทำของทิ้งไว้พอเสร็จแล้วก็ไปทำงานทำงานกลับมาของที่เราฟาร์มทิ้งไว้ก็เสร็จแล้วพอดีก็เอามาเล่นเอามาฟาร์มพอเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็วน loop นี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันจะต่างกับคนที่แบบอะไรนะเล่น MMORPG อย่างซาต้าอย่างเงี้ยซาต้าเล่น MMO แบบค่อนข้างจะ เต็มเวลาพอสมควรนะเทียบกับคนอื่นแล้วใช่ไหมซาต้าก็เล่น Guild Wars 2เล่น Final Fantasy เล่น World of Warcraft เล่น Warframe เล่น ESO เล่นแม่งหลายเกมมากเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมมันทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราแบบเหมือนกับ always progressing ใช่ไหมกลับมาเล่นทุกอาทิตย์ลงทุกอาทิตย์ลงทุกวันอะไรก็ว่ากันไปแต่ช่วงนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าซาต้าติวสอบอยู่ใช่ไหม คือเนี่ยแหละไอความว่า progression ตรงเนี้ยแหละไอตรงเนี้ยแหละที่มันทำให้ซาต้ามองว่า Warframe มันอยู่ใน category เดียวกันกับ Guild Wars 2ซึ่งหลายๆคนก็ชอบความเป็นแบบนี้ บางคนก็ไม่ได้ชอบความเป็นแบบนี้แต่ส่วนตัวซาต้าเองหลังจากที่ทำความเข้าใจกับการเล่น Guild Wars 2 มาแล้วเนี่ย มันทำให้ซาต้า รู้สึก พอใจกับ Warframe มากขึ้นเทียบกับเมื่อก่อน ถ้า อธิบายก็คือรู้สึกแบบนั้น รู้สึกว่าถ้าเทียบกับตัวเองในสมัยก่อนอย่างเงี้ย ถ้าเล่น Guild Wars 2ไม่ได้ก็เล่น Warframe ไม่ได้ แต่ตอนนี้พอเล่น Warframe พอเล่น Guild Wars 2ได้ซาต้าก็เลยเล่น Warframe ได้ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะฮะทุกคน ก็เลยบอกว่า รู้สึกส่วนตัวสุดท้ายแล้วตอนจบเนี่ย หลังจากที่แบบเล่นมาตั้งหลายปีพยายามเข้าใจมันพยายามอะไรกับมันตั้งหลายปีรู้สึกไงแล้วสุดท้ายก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าเออ ก็เป็นเกมที่ดีนะ เป็นเกมที่สนุกดี แล้วก็เข้าใจสักทีว่าทำไมทุกคนถึงชอบเล่นเกมเกมนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าบางระบบเนี้ยซาต้าก็ยังรู้สึกว่ามันก็เจอปัญหาใกล้ๆกัน คือบางระบบก็รู้สึกไม่ได้deep อะไรขนาดนั้น อย่าง mod มันก็จบที่ mod อะคืออะไรนะ พอเราแบบฟาร์มเสร็จแล้วเซตนี้จบแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ฟาร์มในเซตนั้นแล้วอะมันก็เก็บแค่ Warframe ใหม่ไปเรื่อยอย่างเงี้ย แต่มันก็จะต่างกับไอตัวอะไรนะ เกมที่เป็นสไตล์แบบเดียวกันตรงที่ว่า Warframe มันออกใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ไออย่างแบบ Guild Wars 2เงี้ย การที่คลาสใหม่มันจะออกใช่ไหมหรือว่าการที่ของใหม่มันจะออกทีนึงต้องรอเป็นปีเลยโอ้รอหลายปีมากใช่ไหมแต่ว่าในกรณีของ Warframe เนี่ยยังรู้สึกว่า update cycle มันไม่ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างนึงมันเพราะมันมีอะไรให้ฟาร์มเยอะไง คือกว่ามันจะฟาร์มเสร็จกว่ามันจะเก็บของทุกอย่างเสร็จอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็มีของใหม่มาแล้วพอดีอะไรอย่างเงี้ย เออสตาร์ว่าอย่างนั้นนะ มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรสำหรับเป็นเกมสำหรับคนที่ มีเวลาเล่นเกมน้อยอ่ะในความรู้สึกซาต้านะ มีเวลาเล่นเกมน้อย ก็เลยอยากจะเล่นแบบอยากจะกลับมาก็อยากจะปิดสมองฟาร์มฟาร์มแล้วก็ชิลๆแล้วก็คุยกับคนคุยกับเพื่อนไป คุยไปฟาร์มไปคุยไปฟาร์มไปอะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวซาต้าเองก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งอะไรมากขนาดนั้นหรอกยูสเบตยิ่งเฉพาะการเล่นแบบ gunplay อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดใครดูแบบ gameplay ซาต้ามาสักพักจะเห็นได้เลยนะครับว่า gunplay ซาต้าแม่งห่วยชิบหายเลยนะฮะ เห็นแล้วคงมีคนกำหมัดพอสมควรแบบเล่นอะไรของมึงวะซาต้ายิงไม่โดนสักทีนึงก็เนี่ยแหละก็ซาต้ายิงไม่โดนเนี่ย <laughs> เล่นไม่เป็นเว้ยยิงปืนเล็งปืนเนี้ยบอกกันตามตรงว่าซาต้าห่วยมากนะฮะ แต่ว่าซาต้าค่อนข้างจะสนุกกับการที่แบบเอาอะไรนะ เอาบิวนี้มารวมกับนี้การกดใช้ skill อะซาต้าชอบกดใช้ skill มาก เพราะฉะนั้นซาต้าก็เลยกลายเป็นผู้เล่นที่แบบวันๆก็เอาแต่เก็บ Warframe อย่างเดียว เก็บ frame นู้นเก็บ frame นี้เก็บ frame นั้นแล้วเดี๋ยวพอซาต้าเล่นไปถึง เวลสูงๆ หรือว่าเล่นไปถึงตอนช่วงแบบอะไรนะ end game จริงๆแล้วเงี้ยซาต้าก็อะไรนะออกไปฟาร์มแล้วก็เอาของมา heal มินแล้วก็ปรับ build นู่น build นี่ build นั่นให้มันสามารถฟาร์มไวขึ้น หรือว่าปรับ build นู้น build นี่ให้มันเล่นโซโล่ได้ หรือว่าเล่น mission ยากๆได้อะไรพวกเนี้ยนะ ได้มีความรู้สึก challenge อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกแหละ ถามว่า end game ของ Guild Wars 2มันมีไหม ซาต้าก็ยังพูดยังรู้สึกว่ามันก็ไม่เชิงอ่ะ มันไม่เชิง end game เหมือนกับ MMORPG ที่เรารู้จักกันทั่วไปนะฮะยูเซเบตมันเป็น end game ในรูปแบบของการเอาแพลตินัมมาซื้อแฟชั่น แล้วก็ ซื้อสล็อตเพิ่มแล้วก็ซื้อ mod อะไรที่เรายังไม่อยากฟาร์มก็เพิ่ม quality of life ให้ตัวเองโดยการเอาของที่เราฟาร์มเนี่ยไปแลกกับผู้เล่นคนอื่นโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ ซาต้ารู้สึกอย่างนั้นนะในความรู้สึกของซาต้าก็เป็นแบบเหมือนใน Guild Wars 2มี Fashion War ใช่ไหม ใน Warframe ก็ต้องเป็นมี Fashion Frame นั่นเองนะฮะคอนเซปต์เดียวกันนะฮะซาต้าบอกว่า พอเล่นเกมนู้นแล้วทำวิดีโอนู้นก็เลยรู้สึกว่าพอเล่นเกมนี้เลยทำวิดีโอนี้ได้นะฮะ รู้สึกว่าอาจจะพูดเว่นไปหน่อยนึงนะฮะในวิดีโอนี้เพราะว่าไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้นะฮะเป็นวิดีโอที่แบบอะไรนะอยากจะทำขึ้นมาสั้นๆ แป๊บๆนะฮะระหว่างที่ซาต้ากำลังติวสอบอยู่จะได้ไม่ให้ช่องมันร้างจนเกินไปนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่แวะมาดูวิดีโอ yappology ครั้งนี้นะฮะก็ไม่ได้เป็น Review หรือเป็นให้คะแนนอะไรหรอกก็คือเป็นการมาพูดเกี่ยวกับ Warframe แล้วก็ความรู้สึกที่ซาต้ามีต่อ Warframe โดยรวมหลังจากที่ได้เล่นกับมันมาค่อนข้างหนักพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันแล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่ได้แบบจับมันในช่วงเวลา10กว่าปีที่ผ่านมากับมันอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกันบ้างตั้งแต่เพื่อนชวนจนเพื่อนเลิกชวนแล้วเพื่อนชวนแล้วเพื่อนก็ทิ้งไปเล่นเกมอื่นหรืออะไรพวกเนี้ย ความรู้สึกรวมซาต้ารู้สึกยังไงนะฮะอันนี้ก็คือ ความรู้สึกต่อ Warframe นะครับขอบคุณมากครับทุกคน